ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ วันนี้เราก็มาดูดวงแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นขอให้รับชมไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ ซึ่งเป็นการดูดวงแบบมีค่าครูนะ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นคุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังแอบส่องคุณและเขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอะไรอยู่นะครับ ใครแอบส่องคุณตอนนี้มาดูกันนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะทำใจสบายๆนะครับ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหสองถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ไพ่กัลยาณมิตรออกมาใบแรกเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะมาจีบหรือเปล่า หรือใครเขาแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่าทำไมต้องแอบส่องแล้วก็รู้สึกอย่างไรนะครับ ใบแรกก็ดีเยี่ยมเลยนะ9ดาบ Nine of Swords โอเค แอบส่องจริงด้วย แอบส่องแอบมองแอบชื่นชม แต่ทำอะไรไม่ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันนะครับStrength เขาชอบคุณ ชอบมาก ชื่นชมเลยแหละ คนนี้มาดี ส่องด้วยความชื่นชม 7เหรียญ Seven of Pentacles ชีวิตคุณกำลังก้าวหน้าด้วยดีนะครับ ในเรื่องส่วนตัวคุณกำลังก้าวหน้า เขาเฝ้ามองความก้าวหน้าของคุณด้วยความชื่นชม 4ถ้วย Four of Cups เป็นไปได้ที่คุณจะเกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมาก มีคนจำนวนมากอยากเข้าหาคุณ แต่คุณก็เลือกพอสมควร เพราะว่าคุณรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมาดีนะครับ ถือว่ามาถูกทางนะก็ชัดเจนเลย 9 ถ้วย Nine of Cups คุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมพอสมควรเลยนะครับนะใครๆก็อยากเข้าหาบางทีคุณก็รำคาญนะอยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะพักผ่อนส่วนตัวบ้างอะไรแบบนี้ เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ The Magician คุณต้องการสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังท่านที่เป็นสายมูมาถูกทางแล้วนะ แม้แต่คำขอพรใดๆมีโอกาสเกิดขึ้น The Devil โอ้โห คนที่แอบส่องคุณเขามีจิตพิศวาสคุณอยู่พอสมควรเลยสอดคล้องกับไพ่สองถ้วยใบแรกนะครับ มีโอกาสจะมาจีบหรือไม่เดี๋ยวเรามาตีความกันนะครับ โอ้โหสามถ้วย เปิดกันให้เห็น Three of Cups ความยินดีมาแล้ว ผู้คนเฉลิมฉลองยินดี จะเป็นความยินดีของคุณโดยตรงหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ และใบสุดท้ายใบที่ 10 อัศวินดาบ Knight of Swords มาแน่ คนคนนี้มาหาคุณแน่สักวันหนึ่งไม่ช้าก็เร็วมาขยายความกันนะครับ วันนี้ ใครแอบส่องคุณและเขารู้สึกอย่างไรอยู่ตอนนี้ต้องทายดีเลยนะครับ วันนี้ไพ่ส่วนใหญ่ดีนะ มี9ดาบออกมาเล็กน้อยผมมองว่าเป็นพลังงานฝั่งเขาเป็นพลังงานของการแอบส่องแอบมองและยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ คนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพื่อนเก่า หรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้ว และไม่ได้เจอกันอย่างน้อย 2-3 ปีขึ้นไปเป็นอย่างน้อย หรืออย่างมากไม่เจอกัน 7-8 ปี 10 ปีขึ้นไปก็ยังได้เลยนะครับ คนนี้ไม่เจอคุณนานมากแล้วเขาเคยชอบคุณ เป็นไปได้ว่าเขาเคยจีบคุณแล้วจีบไม่ติดแล้วก็แยกย้ายกันไป หรือ มีความเกี่ยวข้องกันบางคู่อาจจะเตาะๆกันเคยเตาะๆกันในอดีต เป็นความรักในวัยเด็กแบบนี้ก็ได้นะ puppy love อะไรแบบนี้แล้วก็แยกย้ายกันไปเติบโตนะครับ เขายังคงชื่นชอบคุณแต่มีเหตุที่ต้องห่างกันไปช่วงหนึ่งแล้วติดต่อกันไม่ได้ จนมาปัจจุบันนี้เขามีโอกาสได้พบเจอโซเชียลมีเดียของคุณหรือช่องทางการติดต่อใดๆทำให้เขาเฝ้ามองคุณอยู่ได้ คนคนนี้จะรู้สึกว่าคุณช่างห่างไกลกับเขาเหลือเกินณเวลานี้ เป็นไปได้ว่าคุณเติบโตแซงหน้าเขาไปแล้วทั้งเรื่องการงานการเงินชีวิตส่วนตัวนะครับ บางท่านอาจจะได้ดิบได้ดีมีความก้าวหน้ามีผู้คนห้อมล้อมมากมาย คนคนนี้จะเฝ้าดูคุณอย่างห่างๆแอบส่องคุณอยู่ด้วยความชื่นชม แต่ยังไม่ทำอะไรยังไม่ action อะไรณเวลานี้ เพราะเขาคิดว่าตัวเขาน่าจะยังไม่คู่ควรกับคุณณเวลานี้ หรือเขาคิดว่า ถ้าเขาติดต่อคุณมาแล้วคุณจะคุยด้วยไหม ถ้าทักทายมาหาหรือแม้แต่มาหาจริงๆ คุณจะยินดีต้อนรับเขาเหมือนเดิมไหมมิตรภาพจะยังคงเดิมไหมอะไรแบบนี้ เอาจริงๆ คุณเป็นคนที่ friendly อัธยาศัยดี แต่คุณก็เลือกคบคน เพราะฉะนั้นเขารู้ดีว่าการที่ห่างเหินกันไปนานบางทีอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า มิตรภาพยังคงเหมือนเดิมหรือเปล่าประมาณนี้ ซึ่งจริงๆ แล้วคุณยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง คุณใจดีกับแทบทุกคน เพียงแต่คุณยังอยากมีเวลาส่วนตัวพอสมควร เพราะคุณต้องรับภาระหลายอย่างมีหลายบทบาทหน้าที่ในสังคมที่คุณอยู่นะครับ แน่นอนว่าคุณเป็นคนใจดี แต่คุณวางตัวเป็นคุณไม่ได้ใจดีพร่ำเพรื่อกับทุกคน เพราะคุณรู้ดีว่าบางทีบางคนก็มาดี บางคนก็มาหาผลประโยชน์ หรือบางคนก็แค่ผ่านมาผ่านไปแบบนี้คุณวางตัวได้เป็นอย่างดี คุณที่คาดหวังสิ่งใดอยู่นะ อยากให้เกิดสิ่งใดขึ้น รอคอยปาฏิหาริย์ใด ๆ ตามความเชื่อ หรือแม้แต่ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ๆ ไว้นะครับ หรือท่านที่เป็นสายมูมีโอกาสประสบความสำเร็จดังหวังเลยนะครับ ช่วงเวลานี้ต้องแยกเรื่องส่วนตัวออกจากเรื่องงานอย่างชัดเจนนะครับ เรื่องส่วนตัวก็เป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องงานก็เรื่องงาน คุณมีโอกาสที่จะมีความเติบโตก้าวหน้าได้โดดเด่นในเรื่องงานการงานการเงินโดดเด่นกว่า ความสัมพันธ์ยังไม่เด่นนักเพียงแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็มีคนเล็งคุณอยู่พอสมควร กรณีคุณคนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกเรื่อยๆ จะมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยจะมีคนเข้ามาเตาะคุณมาจีบคุณเรื่อยๆ แต่ดูแล้วคุณยังไม่สนใจใครมากมาย เพราะคุณกำลังโฟกัสเรื่องการงานการเงินนะครับ ส่วนคนที่แอบมองคุณแอบส่องคุณอยู่ก็จะยังคงแอบส่องต่อไปด้วยความ ปรารถนาดีแล้วก็มีจิตใจรู้สึกอาจจะมีความวาบหวามในใจบ้างเพราะเป็นไปได้ดังกล่าวไปแล้วว่าบางทีเป็นคนที่เคยจีบกันมาก่อนแต่จีบไม่ติดไม่ได้เป็นอะไรกันไม่ใช่แฟนเก่าหรือเป็นเพื่อนเก่าที่มีความรู้สึกดีๆแม้กระทั่งเพื่อนเก่าที่ไม่เคยคิดอะไรกันมาก่อนแต่พอเวลาผ่านไปหลายปีกลับมาเจอกันบนโลกโซเชียลหรือมาเจอกันในช่องทางติดต่อใดๆเขาพบว่าคุณดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นอาจจะทำให้เพื่อนคุณตกหลุมรักคุณได้เป็นไปได้แต่เขาก็ไม่กล้าติดต่อคุณมาอยู่ดีณเวลานี้นะครับ เพราะเขาค่อนข้างเหมือนกับเจียมตัวว่าเอ้ยคุณเติบโตแซงหน้าเขาไปแล้วอย่างเขาเนี่ยจะเข้าหาคุณได้ไหมอะไรแบบนี้แต่ขอให้เชื่อมั่นเลยว่าพลังงานมันดีมันจะต้องมีสักวันหนึ่งที่คนคนนี้รวบรวมความกล้ากลับมาหาคุณติดต่อคุณมาทักคุณมาสักวันหนึ่งนะครับหรือไม่ก็จะมีจังหวะเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้คุณได้เจอกันอีกครั้งโดยไม่คาดฝันอย่างเช่นการพบปะสังสรรค์เลี้ยงรุ่นหรือแม้แต่การไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นในห้างสรรพสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตบางแห่งซึ่งคุณกับเขามีโอกาสได้เจอกันโดยบังเอิญที่ไม่บังเอิญเพราะความบังเอิญไม่มีในโลกนะครับทุกอย่างถูกจัดสรรมาหมดแล้วนะมีโอกาสที่เขาจะได้มาเจอกับคุณและมีความยินดีร่วมกัน เมื่อคุณกับเขาได้มีโอกาสติดต่อกันไม่ว่าจะด้วยการทักทายมาทางข้อความการโทรหาหรือแม้แต่เจอกันด้วยความบังเอิญที่ไม่บังเอิญดังกล่าวจะมีความยินดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนมิตรภาพดีๆยังคงอยู่แล้วก็จะมีการฟื้นฟูความสัมพันธ์แล้วด้วยใบแรกที่ปรากฏออกมาเป็น2ถ้วยขนาดนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้ว่าเอาไปเอามาแล้วมีโอกาสรื้อฟื้นความสัมพันธ์นะถ้าคนที่เคยเตาะๆกันเคยจีบๆมาหรือเคยเป็นความรัก puppy love ในวัยเด็กมีโอกาสรื้อฟื้นความสัมพันธ์หากต่างคนต่างยังไม่มีใครมีโอกาสหวนกลับมาคบหากันใหม่ดูใจกันใหม่ได้อีกรอบหนึ่งและครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาดียิ่งกว่าเดิมนะครับเหมือนกับเป็นความรักใหม่ในคนเดิมแบบนี้ก็ได้เช่นกันแต่ถ้าคุณมีคู่แล้วหรือมีข้อจำกัดใดๆที่ไม่สามารถคบหากันได้แบบคู่รักคนคนนี้จะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีมากให้คุณเลยเขาจะยังคงเป็นคนดีของคุณคุณจะยังเป็นคนดีของเขาต่างคนต่างเป็นโชคดีซึ่งกันและกันนะคุณเป็นโชคดีของเขาเขาเป็นโชคดีของคุณการมีคนนี้ในชีวิตจะมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเรียกว่ายังคงคบได้คบดีเป็นมิตรภาพที่ยืนยงยืนยาวนะครับและย้ำเลยว่าถ้าต่างคนต่างไม่มีพันธะใดๆสามารถพัฒนาเป็นคู่รักได้ในพลังงานนี้เลยนะครับบุคคลลักษณะดังกล่าวลองไปสังเกตดูได้เป็นคนที่อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามีความหลังกันมาเคยเตาะๆเคยจีบๆกันมาเคยชอบๆกันมาแต่ไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วมีเหตุให้แยกย้ายไปซะก่อนนะครับลองไปสังเกตดูนะโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือแม้แต่มีคำเตือนใดๆเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ราชินีเหรียญ Queen of Pentacles เปิดกันเห็นเปิดกันสดๆนะครับ ใบนี้ออกมาตอกย้ำว่าชีวิตคุณจะเจริญก้าวหน้ามีความมั่นคงมั่งคั่งเป็นอย่างดี ชีวิตส่วนตัวคุณจะเติบโตได้อย่างสวยงาม ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่พลังงานของราชินีเหรียญไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงนะนี่คือพลังงานรวมดูได้หมด คุณจะเติบโตก้าวหน้ามั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยได้ด้วยตัวคุณเอง และทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่าคนที่แอบส่องคุณอยู่ด้วยความชื่นชม เขามีโอกาสจะเข้ามาส่งเสริมให้คุณเติบโต และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกันก็ได้เช่นกัน ส่วนจะเกิดการครองคู่หรือไม่อยู่ที่คุณกับเขาไปตกลงกันเองนะครับ ดวงดีแล้วรับไว้นะ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ